สวัสดีครับกับผมต้อมกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมวันนี้คือตื่นสายนิดหน่อยนะครับผมก็นอนดึกอะเนาะ ก็เอาเป็นว่านะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมหรือใครที่อยากสนับสนุนผมนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมนี่โอนได้เลยนะครับผมหรือสมัครสมาชิกเป็นกาวคริปโตได้เลยนะครับผมกาวคริปโต /join นั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ถือกันมานานนะครับผมแล้วราคาตอนนี้นะผมมันก็ค่อนข้างที่จะขึ้นอยู่นะครับผมแต่ว่าทีนี้นะครับผมเรื่องของBitGet นะครับผมเรื่องไอ้ตรงนี้นะผมมันมีการ Copy Trade อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งผมไม่ได้บอกเรื่องหนึ่งนะครับผมเรื่องก็คือการที่ว่าเฮ้ยมันก็มีจุดที่ว่าเข้า position ผิดหรือว่ามีการผิดทางด้วยก็มีนะครับผมซึ่งเราเนี่ยสามารถควบคุมตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็โดนไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะก็อันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงรูปแบบหนึ่งนะครับผมที่เราเนี่ยควบคุมเขาไม่ได้เลยนะครับผมแต่ว่าเราสามารถควบคุมตัวเองได้เหมือนกันนะก็อย่างเมื่อวานเนี่ยเปิดไม้คือมันน่าลองชัดๆผมก็ไม่เข้าใจนะผมว่าทำไม ในนี้นะครับผมเขาเปิด short วะ <laughs> คนที่ผมตามเนี่ยเขาเปิด short ทั้งสองคนเลยมันแล้วมันก็ไม่ได้ <laughs> ไอ้นั่นมากเลยนะครับผมคือแบบ มันเยอะอ่ะโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับผมนะก็ประมาณ60กว่า50กว่าดอลเนี่ยประมาณนี้นะผมก็เทรด net profit ก็ประมาณลบนะครับผมมันก็ติดลบกันบ้างนะผมพอสมควรนะก็คือมันไม่ได้มีได้ตลอดนะผมมันก็ต้องมีเสียบ้างนะครับผมก็ตามโอกาสที่เราเนี่ยเล่นอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการป้องกันความเสี่ยงก่อนแล้วกันนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราติดตามเทรดเดอร์นะครับผมเราก็จะรู้ว่าอย่างเช่นสมบูรณ์นะครับผมเราจะติดตามเทรดเดอร์คนไหนดีอย่างเช่นคนนี้แล้วกันนะครับผมพอเราติดตามเสร็จแล้วใช่ไหมไอสิ่งที่เรากด follow เนี่ยเราจะต้องตั้งแบบนี้ใช่ไหมโอเคพอเราตั้งเรียบร้อยนะครับผมเราก็สวิตช์เป็น advanced อยู่แล้วถูกไหมโอเคแล้วไอ้ที่เราเนี่ยเลือกกันเนี่ยก็คือ USDT แล้วก็ customize ถูกป่ะแล้วทีเนี้ยไอ้ตรงนี้ leverage เนี่ยเราจะตั้งคูณเท่าไหร่ก็ได้นะผมอย่างเช่นคูณ2คูณ10อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมอย่างของผมเนี่ยมันคูณ10อยู่แล้วแต่ว่าผมจะมี margin ของตัวเองนะครับผมก็อย่างเช่น10ดอลไม้หนึ่ง10ดอลตรงนี้นะอันนี้คือรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมแล้วทีนี้นะผม risk management เนี่ยเราจะต้องตั้งด้วยนะผมตั้งว่าถ้าเกิดว่ามันเกินกี่เปอร์เซ็นต์ให้ cut loss อย่างเช่นสมมุติถ้าเกิดว่าไม้นี้เกิน 10% ปุ๊บใช่ไหมให้ cut loss เลยนะผมอย่างเช่น10ดอลตรงนี้นะผมเราก็ เกิน1ไม้ก็คือ1ดอลเราก็ทำการ cut loss ไม้นั้นไปเลยนั่นเองนะผมtake profit ก็เช่นกันนะผมก็ตั้งไปเสร็จแล้วทีนี้นะผม maximum follow เนี่ย <laughs> อันนี้คือกันไม่ให้เขาเนี่ยใช้เงินในพอร์ตเราเนี่ยแบบเปิดไม้เรื่อยๆเรื่อยๆคือพวกคนเทรดพวกนี้นะผมคือไม้เนี่ยมันจะเยอะมากถูกป่ะเราก็ต้องตั้งตรงนี้ด้วยนะผมอย่างเช่นผมเต็มที่ว่าเฮ้ย รอบหนึ่งต่อการเทรดเนี่ย100 ดอลตรงนี้ใช่ไหมแล้วเรากด confirm ไปปึ้งกด next ไปแค่นี้เราก็สามารถตั้งตรงนี้ได้นะผมถ้าเกิดว่ามันเปิดไม้แล้วมันถึง100 ดอลปุ๊บใช่ป่ะเขาก็จะหยุดทำการที่ว่า copy นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเกิน 10% ไปปุ๊บมันก็จะ cut loss อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมที่ผมโดนน้อยๆเนี่ยก็เพราะว่าแบบนี้นั่นเองเนี่ยผมก็ต้องกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่จะทำการ copy trade ตรงนี้นะครับผมนะโอเคแล้วก็ตรงไหนช่วงอะไรยังไงนะผมก็สามารถติดตามได้ที่ Twitter ผมนะผมแล้วก็คุยกันได้ใน Discord นะครับผมนะแล้วก็ใครที่อยากสมัครนะผมข้างล่าง description ผมแปะไว้ลิงก์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin กันบ้างนะครับผมซึ่ง Bitcoin เมื่อคืนเมื่อวานเมื่อเช้าเลยดีกว่านะเมื่อเช้าแม่งพุ่งมายับยับเลยนะครับผมสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือการย่อตัวเรียบร้อยนะครับผมแล้วมีการสัญญาณซื้อนะครับผมใน time frame 4 ชั่วโมงสัญญาณซื้ออยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมแท่งนี้เลยนะก็คือมันเขียวมาตรงนี้แล้วก็ตัดกันตรงนี้พอดีคือแบบทุกอย่างมันโอเคลงล็อกหมดเลยนะครับผมสำหรับสัญญาณ indicator ตัวนี้นะครับผมทุกอย่างมันเข้ากันได้ดี RSI ก็อยู่ข้างล่างไอ้นี่ก็เพิ่งตัดขึ้นไปข้างบนดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้ในระดับ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลอยู่พอสมควรนะผมและถามว่าแนวต้านตอนนี้นะผมจะอยู่ตรงไหนก็อยู่แนวแถวประมาณ 25 นะครับผม252 อะไรประมาณนี้นะผมแถวนี้แถวนี้ก็คือเป็นแนวต้านสำคัญเลยนะผมถ้าเกิดว่ามันจะมีการย่อลงมาเพื่อทุบใช่ไหมมันก็ต้องขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้ก่อนนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่ามันยืนได้บริเวณแถวสักประมาณแถว243อะไรประมาณนี้นะผมก็ถือว่าโอเคก็ยังมีความเป็น bullish อยู่พอสมควรนะผมอันนี้ไม่แน่ว่าอาจจะเป็น bullish ก็ได้นะผมเพราะว่าดูนี่เดี๋ยเห็นปะ volume มันหนามากเลยนะเว้ย คนบอกว่าไม่มี volume คือไหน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 ไม่มี volume ไหนไม่มี volume เนี่ยพุ่งมาปี๊ดเลยขนาดเนี้ย ไหนไม่มี volume ฮะถามจริงอ่ะโอเคก็ถ้าดู time frame 1วันนะผมถ้า ดูกันไปแล้วนะผม volume เนี่ยมันก็ยังอยู่บนแนวแนวเดียวกันอยู่นั่นเองนะผมก็มี volume มาแหละใช่ไหมแต่ว่า volume เนี่ยมันเพิ่งจะมาเป็นสีเขียวนะผมแต่ข้อสังเกตนะผมคือว่าทีเนี้ยมันแดงลงมานิดหน่อยแล้วมันกลับไปเขียวอันนี้ไม่แน่ว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นคลื่นอีกลูกหนึ่งนะครับผมก็อาจจะมีการแบบขึ้นเป็นแบบ parabolic ก็ได้นะผมซึ่งถ้าขึ้นมาแถวๆบริเวณสัก ช่วงนี้นะผม3 4 6อะไรเงี้ยนะผมน่าจะมีการทุบรุนแรงอยู่พอสมควรนะผมแต่ว่าทีเนี้ยเราก็ต้องรอลุ้นกันต่อนะครับผมว่ามันจะขึ้นไปถึงตรงนี้หรือเปล่าซึ่งมันก็จะมีแนวต้านสำคัญอีกหนึ่งแนวนะผมที่เขามองกันไว้นะผมก็คือประมาณ2 265 ถ้า 265 ตรงนี้ผ่านน่ะก็จะเป็นเรื่องน่ายินดีนะผมว่า Bitcoin เนี่ยมันขึ้นแล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าตัว บิตคอยน์นะกลับมาดูทางด้านของ ETH กันบ้างนะผม ETH นี่ก็เป็นสิ่งที่ <laughs> ขึ้นมาแล้วนะผมขึ้นมาทั้งสองอย่างเลยนะผม Super Trend ทั้งสองอย่างเนี่ยคือผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึง short <laughs> ถ้าดูตาม indicator นะผมมันก็ยัง long อยู่นะมันยังอยู่สาย long นะครับผมก็ถามว่ามันจะขึ้นไปถึงไหนเนี่ย1986เนี่ยนะครับผมน่าจะมาขึ้นมาชนตรงนี้ก่อนนั่นเองนะครับผมเนี่ย น่าจะขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาแถวๆเนี้ยเราก็จบ wave หนึ่งเนาะจบ wave หนึ่งแถวๆบริเวณนี้นะผมก็อาจจะมีการลงมาย่อถึงบริเวณสัก ผมให้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่ามันย่อเนี่ยก็ประมาณ1 1589นะครับผมแล้วเต็มที่เนี่ยอาจจะเป็นประมาณ1291นะครับผมประมาณนี้เนาะก็ตามเทคนิคนะครับผมเพราะว่าตอนนี้น่ะเวลาตอนมันขึ้นนะผม volume เนี่ยมันก็จะเริ่มถดถอยลงใช่ไหมถดถอยลงอ่ะก็อาจจะมีสิทธิ์ว่าเฮ้ยเขามองว่าเอ้ยมองข้าม short ไปหน่อยว่าตรงนี้นะครับผมอาจจะต้อง short ก็ได้นะครับผมก็ค่อยๆถัว short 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 ไปเรื่อยๆแล้วจนกระทั่งมันก็ลงมาใช่ไหม ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเขาถึงได้แบบเปิด short มากกว่าเปิด long กันต่อมานะผมลูกรักของผมณเวลานี้นะผมก็คือกาล่าอย่าเรียกว่าลูกรักเดี๋ยวเหมือนลูน่า <laughs> เอาเป็นว่านะผมตอนนี้นะผม สิ่งที่กาล่าในวันนี้นะผมมันทะยานขึ้นฟ้าถูกไหม ตอนนี้นะผมมันก็ประมาณชั่วชนประมาณ 0.065 นั่นเองนะผมมาชนตรงนี้แล้วนะผมก็เป็นสัญญาณที่ดีนะผมที่มันกำลังที่จะฟื้นตัวแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะผมซึ่งการตัดของ EMA Cross เนี่ยมันก็มีผลอยู่ดู time frame 4 ชั่วโมงนะผมจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผมณช่วงนี้เนี่ยก็จะบอกได้ว่าไอตอนที่มันย่อลงมาตรงนี้นะผมอาจจะเป็นแบบการย่อแล้วว่าเพื่อขึ้นต่อก็ได้นะครับผมนะก็ถ้าเรามองกันไปอยู่แล้วนะผมประมาณ 0.0 0.075 แต่ตรงนี้นะผมมันต้องมาชนก่อนนะแต่ตรงนี้มันอาจจะเป็นการ sideway ใหญ่ก็ได้นะครับผมเนี่ยมันก็ sideway มานานแล้วนะผมบิตคอยทุบไม่ค่อยลงเท่าไหร่ก็เป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับที่มันจะ ตึงขึ้นมานะครับผมโอเคตัวต่อมานะผมนั่นก็คือ OP นั่นเองนะผมซึ่ง OP ตัวนี้นะผมก็บอกได้ว่า คุณน่าจะ short ใช่ไหมตั้งแต่เมื่อวานถูกไหมซึ่ง short เมื่อวานเนี่ยก็เป็นจังหวะที่สวยเหมือนกันนะครับผม short เนี่ยตรงนี้ใช่ไหม มันขึ้นมาแถวๆบริเวณแถวๆเนี้ยแล้วก็มีการแบบ ขึ้นลงมานิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ทีเนี้ยมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นมาต่อตรงนี้นะผมก็ถ้าให้ผมมองนะผมก็คือว่า RSI เนี่ยมันขึ้นกลับมาชนตรงนี้เนี่ยเมื่อไหร่นะผมก็ค่อย short ต่อก็ได้นะครับผมอันนี้คือเป็นการ confirm อีกรูปแบบหนึ่งนะผมซึ่งราคาเนี่ยยังไงมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วนะผมเพราะว่ามันชน Fibo 78.6 ใช่ป่ะซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถ้าจะ short ใช่ไหมคนจะ short ใช่ไหมผมให้แนวนี้กันเลยกันนะครับผมก็คือว่ามันจะต้องมาชนบริเวณแถวนี้ก็คือช่วงประมาณสัก 0.763 นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าจะ short ใช่ไหมชนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยอันนี้ร่วงต่อแน่นอนนะครับผมก็คือไม่มีใครเกินเส้นตรง EMA 50 ได้ นะครับผมเนี่ยคราวนี้ก็จะสามารถกินแบบอิ่มๆได้นะครับผมในระยะยาวเนาะวันนี้เรามาดูเหรียญทอนกันบ้างนะครับผมเหรียญทอนนี่โอ้โหไม่ใช่ตังทอนนะครับผมแต่เป็นเหรียญทอนก็เอาเป็นว่าใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยมีสัญญาณซื้อเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยเรียบร้อยนี่ก็ยาวๆไปนั่นเองนะครับผมสำหรับทรอนเนาะก็ไม่มีอะไรพูดมากนะผมใน time frame day เนี่ยก็จะมาชนช่วงนี้แล้วนะครับผมมาชนช่วงนี้ประมาณ 0.072 ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเกินตรงนี้เมื่อไหร่นะครับผมก็จะมีสัญญาณในการเป็นขาขึ้น bullish แบบ time frame 1 เรียบร้อยนะครับผมก็ wave 5 มันต้องมาแล้วแหละตรงนี้นะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะจบตรงไหนนะผมก็รอให้มันเกินช่วงประมาณ 0.083 นะครับผมเราจะสามารถเห็น wave 5 ได้นะครับผมอาจจะเป็นแบบการชิ่งตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับผมอีกหนึ่งทีนะครับผมเพื่อสะสมพลังตรงแถวนี้เพราะว่าเจ้าตัว MACD เองเนี่ยมันก็เริ่มนี่เห็นป่ะมันโค้งขึ้นมาก็จริงนะผมแต่ว่าเจ้าตัว histogram เนี่ยมันไหลลงเนี่ยก็คือแรงซื้อเนี่ยมันอาจจะ ค่อนข้างที่จะน้อยลงก็ได้นะครับผมสำหรับเจ้าทรอนนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถคุมความเสี่ยงได้อะไรได้นะครับผมก็เลยแบบอ่ะมาบอกด้วยแล้วกันนะผมสำหรับคนที่ใช้ BitGet อยู่นะครับผมในการที่ว่าเป็น Copy Trade นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมวันนี้อัปเดตน้อยหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมมาสายผมจะเดี๋ยวไปปรับปรุงนะครับผมเรื่องการตื่นเช้านะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บ.